นี่ละค่ะ ยินจ้ะ เอาไม่เนี่ยโอเค จ้า มื้อใดสิขอละดนละเดแต่อ้ายเที่ยวมาจีบ ยามถามก็ว่าบ่รีบแต่น้องถูกมองเสียหาย อีพ่ออีแม่เพิ่นก็ถามว่าอ้ายสิขอแต่งมื้อใด คำตอบผัดอยู่นำอ้ายน้องได้แค่ทำใจรอ เป็นตาน้องคิดต่อ ได้บ่นอสมหักบ่อ้าย คนแห่งซาเหนือใต้ ว่าอ้ายหลายใจคักน้อ ถ้าเป็นจังสันอีหลีถอนตัวทันทีถือว่าบ่คุ้มค่ารอ ก็อายเป็นตัวละเนาะ จีบแล้วบ่ขอไม่รู้จะรอทำไม จะขอก็รีบขอ จะไม่รอแล้วนะคุณพี่ เชื่อมั่นอ้ายมาหลายปีถึงเวลาหรือยังพี่ชาย น้องบ่ได้กดดัน แต่คนหลอกว่าเจ้าบ่อืดดอกอ้าย ระวังเด้อสิเสียใจถ้าหากมื้อใดพ้อคนฮักจริง ผู้หญิงดีแห่งมีหน่อย ปอดอ้อยซอยคือน้องแห่งหายากคนที่ใจแน่นหนัก อ้ายอย่าทำให้เขาต้องท้อ หรืออ้ายสิเอาจังใด เว้าออกไปว่าจะให้เลิกหรือรอ ถ้ารักจริงให้รีบขอหรือจะให้รอถึงพ.ศ.ไหน จะขอก็รีบขอ จะไม่รอแล้วนะคุณพี่ เชื่อมั่นอ้ายมาหลายปี ถึงเวลาหรือยังพี่ชาย น้องบ่ได้กดดัน แต่คนหล่อกว่าเจ้าบ่อืดดอกอ้าย ระวังเด้อสิเสียใจ ถ้าหากมื้อใดพ้อคนฮักจริง ผู้หญิงดีแฮ่งมีน้อย ปอดอ้อยส้อยคือน้องแฮ่งหายาก คนที่ใจแน่นหนัก อ้ายอย่าทำให้เขาต้องท้อ หรืออ้ายสิเอาจั่งใด เว้าออกไปว่าจะให้เลิกหรือรอ ถ้ารักจริงให้รีบขอ หรือจะให้รอถึง พ.ศ. ไหน ถ้ารักจริงให้รีบขอ หรือจะให้รอถึง พ.ศ. ไหน เอาทุกคน เมื่อกี้เฮาก็ซ้อมฮ้องเพลงไปนะ วอร์มก่อน ซ้อมท่า ตอนนี้เฮาก็มาห้องอัดอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษทุกคน กับเพลงเจ้าของนั่นแหละ มื้อใดอ้ายสิขอเนาะ <laughs> โอ้ย ตื่นเต้นทุกคน ตื่นเต้นแฮงอีหลี เป็นเพลงเจ้าของนี่ แต่ว่าเพลงที่ฮ้องมากะถือว่าตื่นเต้นอยู่นะ แต่ว่าเพลงนี้ตื่นเต้นสุดเลยอะทุกคน ก็ฝาก FC ทุกคนให้กำลังใจเด้อจ้า มาอัดสะไกลเลย อันนี้ก็มีคนมาเบิ่งเนาะ อ้ายๆ เพิ่นมาเบิ่งให้กำลังใจกันเต็มเลย ตอนนี้ก็ต้องรอพ่อภูก่อนแป๊บหนึ่งทุกคน รอพ่อภูมาก่อนเนาะ แล้วจึงอัดต่อทุกคน เอา จั่งใดก็ตามทุกคน ขอให้ FC ให้กำลังใจเฮานำนะ เป็นเพลงที่ต้องมี energy อะทุกคน energy จั่งใดเนาะ เอา วันนี้แหละสิเรียนรู้ไปด้วยกันทุกคน กับเพลงมื้อใดอ้ายสิขอทุกคน มื้อใดสิขอล่ะ <laughs> เต้น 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 มื้อใดสิขอละ ดนละเดแต่อ้ายเที่ยวมาจีบ ยามถามก็ว่าบ่รีบ แต่น้องถูกมองเสียหาย อีพ่ออีแม่เพิ่นก็ถามว่าอ้ายสิขอแต่งมื้อใด คำตอบผัดอยู่นำอ้าย น้องได้แค่ทำใจรอ เป็นตาน้องคิดต่อ ได้บ่นอสมฮักบ่อ้าย คนแห่งซาเหนือใต้ ว่าอ้ายหลายใจคักนอ ถ้าเป็นจั่งซั้นอีหลี ถอนตัวทันทีถือว่าบ่คุ้มค่ารอ กะอ้ายเป็นตัวละเนาะ จีบแล้วบ่ขอ ไม่รู้จะรอทำไม จะขอก็รีบขอ จะไม่รอแล้วนะคุณพี่ เชื่อมั่นอ้ายมาหลายปี ถึงเวลาหรือยังพี่ชาย น้องบ่ได้กดดัน แต่คนหล่อกว่าเจ้าบ่อึดดอกอ้าย ระวังเด้อสิเสียใจ ถ้าหากมื้อใดพ้อคนฮักจริง ผู้หญิงดีแฮ่งมีหน่อย ปอดอ้อยซ้อยคือน้องแฮ่งหายาก คนที่ใจแน่นหนัก อ้ายอย่าทำให้เขาต้องท้อ หรืออ้ายสิเอาจั่งใด เว้าออกไปว่าจะให้เลิกหรือรอ ถ้ารักจริงให้รีบขอ หรือจะให้รอถึง พ.ศ. ไหน จะขอก็รีบขอ จะไม่รอแล้วนะคุณพี่ เชื่อมั่นอ้ายมาหลายปี ถึงเวลาหรือยังพี่ชาย น้องบ่ได้กดดัน แต่คนหล่อกว่าเจ้าบ่อึดดอกอ้าย ระวังเด้อสิเสียใจ ถ้าหากมื้อใดพ้อคนฮักจริง ผู้หญิงดีแฮ่งมีหน่อย ปอดอ้อยซ้อยคือน้องแฮ่งหายาก คนที่ใจแน่นหนัก อ้ายอย่าทำให้เขาต้องท้อ หรืออ้ายสิเอาจังใด เว้าออกไปว่าจะให้เลิกหรือรอ ถ้ารักจริงให้รีบขอหรือจะให้รอถึงพ.ศ.ไหน ถ้ารักจริงให้รีบขอหรือจะให้รอถึงพ.ศ.ไหน จ้า ที่ด้ามาเต้นให้หน่อย <laughs> เมื่อใดสิขอละดนละเดแต่อายเที่ยวมาจีบ ยามถามก็ว่าบ่รีบแต่น้องถูกมองเสียหายอีพ่ออีแม่เพิ่นก็ถามว่าอ้ายสิขอแต่งมื้อใด คำตอบผัดอยู่นำอ้ายน้องได้แค่ทำใจรอ เป็นตาน้องขี้ต่อ ได้บ่นอสมหักบ่อาย คนแห่งซาเหนือใต้ ว่าอายหลายใจคักนอ ถ้าเป็นจังสันอีหลีถอนตัวทันทีถือว่าบ่คุ้มค่ารอ ก็อายเป็นตัวละเนอ จีบแล้วบ่ขอไม่รู้จะรอทำไม จะขอ ก็รีบขอ จะไม่รอแล้วนะคุณพี่ เชื่อมันอายมาหลายปีถึงเวลาหรือยังพี่ชาย น้องบ่ได้กดดัน แต่คนหลอกว่าเจ้าบ่อืดดอกอาย ระวังเด้อสิเสียใจถ้าหากมือใดพ่อคนหักจริง มือใดสิขอละดนละเดแต่อายเที่ยวมาจีบ ยามถามก็ว่าบ่รีบแต่น้องถูกมองเสียหายอีพ่ออีแม่เพิ่นก็ถามว่าอ้ายสิขอแต่งมื้อใด คำตอบผัดอยู่นำอ้ายน้องได้แค่ทำใจรอ เป็นตาน้องคิดต่อ ได้บ่นอสมฮักบ่อ้าย คนแห่งซาเหนือใต้ ว่าอ้ายหลายใจคักนอ ถ้าเป็นจังสันอีหลีถอนตัวทันทีถือว่าบ่คุ้มค่ารอ
เดือนละเพลง2 เดือนเพลงหนึ่ง
ร้องเพลงเสร็จหรือยัง
อินดี้หมดซุ่มอยู่นี่อันบัก
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อธิดาไปร้องเองเลยเหรอ
เจ๊กะอิหยังก็เป็นปีจังค่อยส่งงานเขา
โอ้สุดยอดเก่งมากธิดามือใดอ้ายสิขอเด้อมือใดอ้ายสิขอ
ปีหนึ่งรับงานเพลงหนึ่งจังซี่แหม
มือพ่อแขกคะมือได้สิขอล่ะ
โอ้ บ่เน้นปริมาณ
นี่
บ่เน้นปริมาณบ่เน้นคุณภาพบ่เน้นเหี้ยหยังเลย
เอาทุกคน ตอนนี้เราก็ถือว่าฮ้องเพลงสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้ะ
เอาอารมณ์อยู่ของ โอ
เพล้งมือใดอ้ายสิขอเนาะถือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยจ้
เพลงหนึ่งก็ไฟเฮ็ดเบิดแต่เพลงเจ้าของขาดไปเบิด
จัดเสร็จ
ว่าไป
า
เรียบร้
ปีหนึ่ง
โอ้
อย
รับงานอยู่เพลงสองเพลงจังซี่แหมอันคนเฮ็ดอันเพลงอันมักอ้ายหลายเถินนะเนาะ
ยดีใจมากเลยดีใจมากเลย เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานทุกคน มือใดอ้ายสิขอ
เดี๋ยววันนี้จะไปตลาดแล้วนะคะ
โอ้ยเนาะ
อ๋อเหรอ
อาจจะไปตลาดแล้วก็แม่พึ่งก็ถามว่าได้เงิน
บ่ฝาก นี่ก็กำลังเฮ็ดเพลงใหม่อยู่
เอา เงินมาจากไหนไปเลาะตลาด
เอาเงินที่บาท
โอ้จับหักคอน <laughs> เอาทุกคนหลังจากที่เราออกจากห้องอัดนะ ตอนนี้ก็มาเติมพลัง <laughs> มาเพิ่มน้ำหนักแล้วทีดา โอ้ นี่ กับแม่ผึ่งพ่อภูจ้ากำลังกินหมูกระทะกันเลยทุกคน เราก็อัดเพลง แล้วเรียบร้อยทุกคน มือใดอ้ายสิขอเนาะก็ขอบใจอาจารย์เอ็มเพิ่นขอบใจหลายๆเด้อค่ะ เนาะ นี่ค่ะพี่ก็จะเป็นน้องๆน้องๆสวัสดีค่ะชื่ออะไรกันบ้างเนาะกินด้วยกันยังบ่ฮู้ชื่อกันเลย
ชื่อมิ้นนะคะ
อ๋อ จ้าน้องมิ้นน้องมิ้นเนาะน้องมิ้นกับน้อง
ไอ
น้องไออ๋อน้องไอจ้าเอากินแซ่บๆมื้อนี้ <laughs> คนที่แซ่บกับหมู่คือไผฮู้บ่นี่คนนี้แหละนี่ยืนโจ้เจเว่อยู่นี่นี่คนนี้แหละ
นั่งมันกินไม่แซ่บ
เอาบ่ อ๋อมากินหมูกระทะนี่ไหนแต่งตัวจัดเต็มเลยสุดยอดสุดยอดว่านะจูบนิ้วเลย <laughs> อร่อยไหมธิดา
อร่อยอยู่
โอ้กินอะไรอ่ะ
กินกุ้ง
โอ้กินกุ้งเหรอ โอ้เบิ่งแต่ท่าทางทุกคนอร่อยแน่นอน
ไม่ใช่กุ้งธรรมดานะ
กุ้งอะไร กุ้งน้อย <laughs> น้อยแห้งเนาะ <laughs> ทุกคนมากินข้าวกันเด้อจ้านี่แหละว้าวบหลายทุกคนกินอย่างเดียว นี่ลูกค้าเยอะแยะเลยทุกคนนี่ ลูกค้าเต็มเลยอ่ะร้านนี้ หมูกระทะเป็นดาดโลทุกคนเป็นดาดโลนะ ลูกค้าแน่นเลยนั่นเอียด เดี๋ยวเราปิกหมูก่อนทุกคนนี่ หมูกระทะ กินในรอบ หลายเดือนหลายปีให้เปาภูก่อน นี่ทุกคน หมูกระทะโอ้ย กินสมใจแล้ววันนี้ มาลุยปูอัดปูอัด อร่อย
เนื้อย่างเนื้อย่างหนังเค็ม
นี่คืออะไรพี่ดา
หนังเค็ม
หนังเค็มป๊าดโพดละ มากินหมูกระทะยังได้ย่างหนังเค็ม บ่แม่นหนังเค็มก็จะเอาไปจี้ติ
ใช่
เออบ่เคยเห็นนะเอามาย่างมานี่นะ โอ้ยบ่แม่นแล้วอันนี้โตยังกะจะปลาหมึกบ่ เพราะพี่ฝ่ายก็เซยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เราก็เหมือนกันเลยธิดา ธิดาก็ว่าหนังเค็มพี่ฝ่ายก็ไปดูขี้หมาขี้แมวเลย
หนังเค็ม
เออ
หนัง
หนังอะไรหนังจากทะเลเหรอ
กินแล้วเค็ม
อ๋อ หรือว่าหนังจากทะเลหนังเค็มเนี่ย
หนังเค็มหนังจากทะเลอะไร
<laughs> พอแล้วพอแล้ว เอาลุยลุยลุยธิดาถึงใจธิดามากเลย